สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ คุณย่าน้ำตาซึม สามีลูบหัว พร้อมคำขอสุดท้าย ใช้ชีวิตคู่นาน 64 ปี ก่อนจากไปอย่างสงบ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า มีเหตุการณ์สุดเศร้าของคู่รักสูงวัยคู่หนึ่งในประเทศจีน ที่กำลังบอกลากันครั้งสุดท้าย ก่อนจะจากกันไปชั่วชีวิต โดยฝ่ายชายนั้นได้เอ่ยปากขอให้ฝ่ายหญิงทำตามคำขอสุดท้าย ซึ่งเรื่องราวนี้กลายเป็นกระแสไวรัลที่ทำให้คนนับล้านประทับใจในความรักอันลึกซึ้งของทั้งคู่ ซึ่งวิดีโออันสุดซึ้งนั้นแสดงภาพความรักนิรันดร์ของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานถึง 64 ปี ชายวัย 88 ที่มีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุ จนมาถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ถูกโพสต์ในแอปโตอิน ได้มีการบันทึกวันสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ชายที่กำลังจะสิ้นใจนอนอยู่บนเตียง รายล้อมไปด้วยครอบครัวอันเป็นที่รัก โดยญาติกล่าวในแคปชั่นว่า คุณปู่จากไปแล้ว คุณย่าร้องไห้เหมือนเด็ก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาทิ้งเธอไปอย่างไม่เต็มใจ และ1วันหลังจากที่ครบรอบงานแต่งงาน 64 ปีของพวกเขา เขาทิ้งผู้หญิงที่เขาหวงแหนและดูแลมาทั้งชีวิต ชายใช้คำพูดสุดท้ายปลอบโยนภรรยาผู้โศกเศร้าให้มีความสุข เข้มแข็ง และอย่าปล่อยให้ความโศกเศร้าทำให้เธอนั้นละเลยความต้องการของตัวเอง ผมจะจากไปแล้วนะ อย่าร้องไห้เลย โดยพูดเป็นภาษาท้องถิ่นของเขตปกครองตนเองมองโกเลีย จากนั้นก็ได้ให้คำแนะนำในการแยกทางกับภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหลานชายหรือลูกสะใภ้คนไหนทำให้คุณไม่พอใจ คุณไม่ควรประนีประนอม สัญญากับผม ซึ่งคุณยายวัย 83 ปีนั้นยังคงร้องไห้เงียบๆ ขณะที่เธอนั้นเช็ดหน้าเพื่อให้ตาแห้ง จากนั้นก็หยุดครู่หนึ่งและพูดกับสามีของเธอว่า ฉันเกลียดคุณ ทำไมคุณถึงทิ้งฉันไว้คนเดียวเช่นนี้ ซึ่งชายชรานั้นก็เอื้อมมือไปแตะที่ใบหน้าและแขนของเธอเบาๆ สามีของเธอตอบว่า อย่าร้องไห้ ผมก็ไม่อยากจากคุณไป แต่มันไม่ใช่ทางเลือกของผม มันวิเศษมากที่เราคู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันมานานหลายปี คิดถึงน้องสาวทั้งสองของคุณ สามีของพวกเขาทั้งคู่เสียชีวิตไปเมื่ออายุ 50 และ 60 ปี นับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวนั้นได้ถูกแชร์ออกไปได้สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนนับล้าน ฉันร้องไห้ทุกครั้งที่เห็นวิดีโอนี้ คุณปู่ไม่เคยเอ่ยคำว่ารักสักครั้ง แต่ประโยคของเขานั้นเต็มไปด้วยความรัก คุณปู่เป็นห่วงคุณย่าที่ต้องอยู่โดยไม่มีเขา ขณะที่คุณย่าก็ทนไม่ได้ที่จะเห็นคุณปู่จากไป ฉันดูมัน3 ครั้ง ฉันอิจฉาความรักของพวกเขา มันเป็นความรักบริสุทธิ์ของคนรุ่นเก่า ฉันอดไม่ได้ที่จะร้องไห้เมื่อเห็นคุณย่าพูดว่า ฉันเกลียดคุณ เขาจากโลกนี้ไปอย่างสงบและมีศักดิ์ศรี เขาไม่ได้ใส่ท่อเข้าไปในร่างกายเหมือนกับผู้ป่วยสูงอายุที่มีโรคร้าย เขายังมีจิตใจแจ่มใสและยังปลอบโยนภรรยาของเขา ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังข่าวดังหวยเด็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ